ประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ 80 ปีที่ชีวิตสถิตโลก ท่านมอบโชคหลายด้านงานสร้างสรรค์ ชื่อดร.เรืองชัย ทรัพย์นิรันดร์ ฝากความรักความผูกพันทุกวันมา แม่นันทาและบุตรธิดาสอง คุณต้นฝนพ่อรับรองผุดผ่องค่า หนึ่งบุตรสาวคือคุณอริยา ได้บิดาเป็นต้นทางสร้างชีวี บนเส้นทางสร้างสรรค์วรรณศิลป์ไม่ไร้สิ้นอุดมการณ์สารศักดิ์ศรี อาจารย์ปั๋งเรืองนามงามไมตรีจึงเป็นที่ลือเลื่องนามเรืองชัย ทรัพย์นิรันดร์สมสกุลให้อุ่นอก ทรัพย์ในจิตสาธกทุกสมัย จึงนิรันดร์ในดวงจิตคิดอาลัย ในคราวท่านจากไปอาลัยลา ผู้มีเกียรติทั้งหลายในงานนี้ ต่างซึ้งในความดีมากมีค่า ขออุทิศกุศลไปใจศรัทธา สถิตสวรรค์ชั้นฟ้า นิรันดร์เทอญ ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลทั้งหลายที่ครอบครัวทรัพย์นิรันดร์ และท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายได้บำเพ็ญให้เป็นไป จงเป็นพลวะปัจจัย หนุนส่งให้ดวงวิญญาณของดร.เรืองชัย ทรัพย์นิรันดร์ หรืออาจารย์ปั๋งได้ไปสถิตเสวยอุดมสุขในสุคติสถานณสัมปรายภพด้วยเถิด เพื่อเป็นการขอขมาอโหสิกรรมต่อดวงวิญญาณของดร.เรืองชัย ทรัพย์นิรันดร์ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้กรุณาลุกขึ้นยืนไว้อาลัยเป็นเวลาครู่หนึ่งขอเรียนเชิญครับ ด้วยกายกรรมวจีกรรมหรือมโนกรรมอันใด ที่เราทั้งหลายได้เคยผิดพลาดล่วงเกิน ต่อดร.เรืองชัย ทรัพย์นิรันดร์ หรือที่ดร.เรืองชัย ทรัพย์นิรันดร์ได้เคยผิดพลาดล่วงเกินต่อเราท่านทั้งหลาย ขอให้กรรมทั้งหลายนั้น เป็นอโหสิกรรม ขอบพระคุณครับเชิญนั่งครับ บัดนี้ ถึงช่วงเวลาสำคัญยิ่งของพิธีการแล้วคณะเจ้าภาพครอบครัวทรัพย์นิรันดร์ ได้รับเกียรติอย่างยิ่ง จากท่านประธานในพิธี ศาสตราจารย์เกียรติคุณคุณหญิงไขศรีศรีอรุณกรรมการและเลขานุการมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาประธานในพิธีได้กรุณาบำเพ็ญกุศลทอดผ้าไตรบังสุกุลและประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพดร.เรืองชัย ทรัพย์นิรันดร์ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ